แล้วนี่ครับทุกท่านเจ้า Scirocco คันนี้ครับ หลังจากที่ฟังเสียงแล้ว ผมจะให้ดูครับว่าข้างหลังเนี่ย เขาติดตั้งด้วยอะไรบ้างนะครับ เป็นงานแบบเรียบๆนะครับ ใช้ processor ของ Ground Zero 6-8 X Pro Power Amp ตัวนี้ Mercury ครับ ตัวนี้ขับ sub นะครับ 800.1 ครับ แล้วเจ้าตัวนี้ครับไฮไลท์นะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปของ Mercury K2S ครับ ที่ไปคว้าแชมป์เอเชียมาหลายสมัย เอาไปขับกับ Flux คู่หน้านะครับ แล้วที่ผมชอบมาก ๆ ก็คือ sub ตัวนี้ครับ นี่เลยครับ เจ้า sub Ground Zero Plutonium ครับตัวนี้ เขาบอกว่าเป็น sub ที่ให้โน้ตเบสชัด แล้วลงลึกที่สุดตอนนี้ครับ ในขณะที่กินตู้น้อยมาก ๆ ครับทุกท่าน แล้วนี่ก็คือระบบเสียงในรถ Volk Scirocco คันนี้ครับทุกท่านครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วหวังว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้ครับ แล้วชอบระบบแบบนี้ High End ขนาดนี้เนี่ยก็สอบถามได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็ปรับเสียงนะครับ อยู่ในรถ
朋友越来越多，
Volk Scirocco นะครับ
但是寂寞
คันนี้น่าสนใจเพราะว่า
并不因此而少一点。
คันนี้เนี่ยใช้ลำโพงที่
屋子里如果没有朋友来，
จะให้ดูครับ
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
เป็นลำโพงในตำนานตัวนึงเลยครับ
窗外
Flux รุ่น Reference ครับ ซึ่งลำโพงตัวนี้เนี่ย
我的朋友们想必也在里面穿梭补习吧。
นะครับ ทำจากเยอรมันแล้วก็
当然，
เห็นไหมครับว่า ตัวลำโพงนะครับถ้า
寂寞并不代表空虚。
ใครที่เล่นเครื่องเสียงมาก่อนเนี่ย 5-6ปีที่แล้วเนี่ย
在某些时候，
ตัวนี้สร้างชื่อเสียงจริง
不到的寂寞，
แล้วก็ชุดหนึ่งเนี่ยร่วมแสนนะครับ
可以让自己适当的面对自己。
ถ้าเป็น3ทางที่แสนกว่าบาทนี่ฮะคือลำโพง
想一想，
Flux นะครับ
我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。
แล้วคันนี้นี่ เป็นลูกค้าเก่าที่ชอบคุณภาพเสียงของมันแล้วก็ request ถึง
而答案，往往是在朋友来的时候，在开怀成群之后，
ผมก็เลยต้องหาลำโพงตัวนี้มาติดตั้งจนได้นะครับ
无意
แล้วก็เก็บเข้าช่องเดิม
而心情也往往在朋友走的时候
แต่ tweeter โชว์นิดนึงครับ คันนี้ก็ใช้ front Pioneer ครับ
才莫名的安静下来。大家都忙吧，
เข้ารูปนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เล่น High Res ได้นะครับ
连彼 此真诚的相互关怀一下，也要抽个空。
เห็นไหมครับ ระบบคันนี้เนี่ยใช้ของดีจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้ processor ของ Ground Zero รุ่น 6-8 X Pro ตัวใหม่
真的希望
ตอนนี้ก็ปรับเสียงเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
朋友，你是否还寂寞？
ขึ้นไปก่อนนิดนึง
朋友越来越多，但是寂寞
นักร้องเนี่ยอยู่ข้างในลึกๆนั่นเลยครับ
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零地站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞
แซกโซโฟน
并不代表空虚，
เข้าไปด้านนู้นเลยครับ
在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸地面对自己。想一想，
ก็จะเห็นว่าถ้าลำโพงดีๆระดับนี้ครับ tweeter เขาลงได้ต่ำคุณภาพเสียงคันนี้ฟังแล้วเนี่ย
我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。而答案，
ผมพอใจมากเพราะอยู่ในช่องเดิมๆแบบนี้
往往是在朋友来了之后，在开怀畅叙之间，
แต่ ให้ tonal balance นี่ที่ดีเสียงละมุนประกายดีแล้วก็
无印的更清晰，而亲情也往往在朋友走了之后，才莫名的安静下来。
Image เวทีดีมากครับอยู่บนนี้ เรียกว่าไม่ต้องใช้ถึง3 ทางเลยก็ได้นะครับทุกท่าน
大家都忙，连彼此真诚的相互关怀。
给我一个吻，可以不可以？吻在我的脸上，
ฟังนักร้องครับ
留可
ลูกคอ
爱的表情。
แล้วก็เสียงการเดินเส้นสายของเบส
给我一个吻，可以不可以？吻在我的心上，让我想
แยกได้ชัดเจนแล้วครับทุกท่าน โอเคนี่ก็คือเสียงของรถคันนี้นะครับ
念你，众人盯着你的眼睛。